อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ อ้าว ยกเรือขึ้นก่อน ได้ อ่า เราจะมาทำอะไรกันเนี่ย เขียนชื่อเรือ อ่าเราจะบันทึกการ ทำงานวันนี้ด้วยนะ ปึ๊บ ก่อนทำงานที่ทานกาแฟก่อนใช่ไหมฮะ อ้าว ทำงานให้คุ้มค่ากาแฟนะฮะ อืม อันนี้เป็นหมาทะเลครับ หมาทะเลครับ อ่ะ นะ อันนี้หมาครับ อันนี้หมู มันอยากเล่นด้วย มันอยากช่วยงาน